สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ajarn A Channel นะครับวันนี้เราต่อกันเลยนะครับในโดเมนที่ 2 Process นะครับเป็น task ที่ 10 Manage Project Change นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญมากในการบริหารโครงการนะครับก็คือการจัดการเปลี่ยนแปลงในโครงการนะครับซึ่งตัวการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหรือ Change เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับในทุกโครงการ แต่การจัดการการเปลี่ยนแปลงเนี่ยการจัดการ Change อย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้โครงการดำเนินไปอย่างราบรื่นและสำเร็จลุล่วง โดย task ที่ 10 ก็จะประกอบไปด้วย 1 เลยนะครับ ก็คือ anticipate and embrace the need for change นะครับ ก็คือการคาดการณ์และการยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ ก็คือเราต้อง follow change management practice นั่นเอง ซึ่งอันแรกก็คือการยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารโครงการ เช่น การติดตามวิธีการจัดการการเปลี่ยนแปลง change management practice นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น โครงการพัฒนาซอฟต์แวร์อาจจะต้องมีการปรับปรุงฟีเจอร์ตามคำขอของลูกค้านะครับ client request นั่นเอง คือเราก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงไป พอหลังจากเรายอมรับความเปลี่ยนแปลงแล้ว เราก็จะต้องการกำหนดกลยุทธ์เพื่อจัดการการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง คือ determine strategy to handle change ก็คือการวางแผนและกำหนดกลยุทธ์เพื่อจัดการกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คือเราก็ต้องสร้างทีมงานเฉพาะกิจเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดในโครงการก่อสร้างเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอันที่2นะครับ พอเราได้กลยุทธ์แล้วเราก็อันที่ 3 เราก็จะต้องดำเนินกลยุทธ์การจัดการเปลี่ยนแปลงตามระเบียบวิธีก็คือตาม method นั่นเองว่าจะใช้เป็น waterfall หรือ agile นั่นเองนะครับ เพราะว่าพอเรากำหนดกลยุทธ์แล้ว เราก็จะต้อง execute change management strategy according to the methodology นั่นเองก็คือนำกลยุทธ์ที่วางไว้ไปใช้กับวิธีการที่เรากำหนดยกตัวอย่างเช่น หากเราใช้ Agile methodology นะครับในการพัฒนาโปรเจกต์ซอฟต์แวร์ที่ต้องการ adapt คือการปรับตัวและการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงในแต่ละ sprint นั่นเอง จนกระทั่ง release นั่นเอง พอเราดำเนินกลยุทธ์แล้วนะครับ อันที่ 4 เราก็ต้องกำหนดการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงเพื่อเดินหน้าต่อไป determine a change response to move the project forward นั่นเอง เรากำหนดแนวทางการ response การเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับ เพื่อให้โครงการสามารถเดินหน้าต่อไป ไม่ใช่ว่า change เรารู้สึกว่าท้อไม่อยากทำไม่ใช่ฮะเราก็ต้อง response ต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตารางการทำงานนะครับ และก็ทรัพยากร resource ในโครงการก่อสร้าง เมื่อต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยเราก็ต้องตอบสนองการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องดินฟ้าอากาศ หรือการเปลี่ยนแปลงเรื่องตัวแบบ การเปลี่ยนแปลงอะไร เราก็ต้องพยายามปรับการทำงานหรือ schedule แล้วก็ทรัพยากรให้เหมาะสม ตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับโครงการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ในโครงการพัฒนาซอฟต์แวร์ บริษัทอาจจะได้เจอการเปลี่ยนแปลงจากลูกค้า ที่ต้องการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่นะครับดังนั้นทีมงานก็ต้องมีการปรับปรุง schedule หรือแผนงาน และทำการทดสอบฟีเจอร์ใหม่ในเวลาที่จำกัด แต่เนื่องจากทีมมีการวางแผนและการสื่อสารที่ดี ก็ทำให้การส่งมอบงานตามที่ลูกค้าต้องการได้ทันเวลาเห็นไหมครับ ตัวอย่างที่ 2 เป็นโครงการก่อสร้างอาคารแล้วกัน ในโครงการก่อสร้างอาคารนะครับ ผู้รับเหมาพบว่าอาจจะมีปัญหากับพื้นดินที่ไม่แข็งแรงทำให้ต้องมีการเปลี่ยนแผนการก่อสร้าง และอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีใหม่เพื่อเสริมความแข็งแรงของพื้นดิน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะทำให้โครงการต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้น แต่ด้วยการจัดการการเปลี่ยนแปลงที่ดีทำให้โครงการก็ยังคงสามารถดำเนินการต่อไปได้โดยไม่เกิดความเสียหายมาก สรุปแล้วนะครับ task 10เนี่ยการ manage project change ก็คือการจัดการการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่สำคัญที่ไม่ควรมองข้ามในการบริหารโครงการ เราก็ต้องคาดการณ์และยอมรับการเปลี่ยนแปลงกำหนดกลยุทธ์เพื่อจัดการการเปลี่ยนแปลงดำเนินกลยุทธ์ตามระเบียบวิธีตาม methodology ต่างๆ และก็กำหนดการตอบสนองที่เหมาะสมเพื่อให้โครงการสามารถเดินหน้าต่อไปได้ ก็ท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ